สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Dead Rail นะครับ แต่อยู่ใน MineCraft ซึ่ง มันเล่นยังไง ใน MineCraft นะฮะเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ทุบได้เดี๋ยวอันนี้ กล่อง อุ้ย มีถ่าน50ก้อนเลยเหรอ เบอร์ แล้วก็มีพวกของอะไรอย่างนี้นะฮะไม่รู้ทำอะไรได้นะ เทรดชาวบ้านหรือไงเนี่ยอ๋อไอตัวนี้มันใช้ธนูผมจำได้ ใช้ stick แล้วก็ธนู ไอตัวนี้ใช้ถ่านโอเคโอเค เฮ้ยมันมีตัวอื่นไหม เนี่ยไอตัวเนี้ยใช้ถ่านเหมือนกันไม่ใช่เหรอ15เหมือนกันเลยอะ ได้ emerald มา3ซื้ออะไรได้บ้างครับ อุ้ยซื้อเกาะได้ หมูเกาะ7นี่ซื้ออะไรได้อะ ซื้อขวานได้เอาดีไหมทุกคน อันนี้ดาบเป็นชาร์จอะไรไม่รู้ เอาดีไหมอะเอา เผื่อต้องใช้นะครับ และนี่ก็คือรถไฟของเรา เราจะออกเดินทางกันเลย let's go จะสร้าง ใครก็ไม่รู้สร้าง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมทำอะไรช่วงนี้ เฮ้ยเจอบ้านเจอบ้าน เจอบ้าน จอด มันจอดยังไงเนี่ย เฮ้ยรอมันก่อนเนอะ โอเค เก็บระวางใหม่ได้อยู่ใช่ไหม มันจะมีสวิตช์ให้วางอยู่นะฮะเฮ้ยไม่ใช่สวิตช์ดิ มันมีตัวอะไรข้างในเปล่า อุ้ยมีโอ้โหเกาะเพชรด้วย โอ้โห มาดิ ตัวอะไรเนี่ยชื่อจอช เฮ้ยผมเล่นไม่เก่ง มันอึดโอ้ยโอ้โหโอ้โห อุ้ยมัน ตีไม่ตายฮะ อุ้ยโอ้โหดับเกาะเพชรครบเซต ว้าว แต่ปกติ Dead Rails มันจะไม่สำหรับซอมบี้ตอนมันดับเกาะแล้วก็ห้ามใส่ใช่ไหม หรือว่าเราจะใส่กันดี ใส่ไว้ ได้เกาะเพชรแถมดาบเหล็กด้วย ครบเซตได้ไงไม่รู้ โอ้ ในกล่องมีขวานอยู่แล้วโอ้น่าจะ สุดยอด แล้วก็มี snowball lever เอามาทำอะไรไม่รู้แล้วก็เนื้อซอมบี้ถ่านอีก9แครอท1แล้วก็ pickaxe หินเอาไม้ทิ้งไปเลย เอาซาเล้งเราต้องขึ้นแบบ ดีๆทอง ยาพี่ ยาพี่ ขับไปเร็วสิรถไฟ รถไฟ รถไฟ ข้างหน้ามีสิ่ง รางแรก โอ้ยฟัน โอ้เจอรางเร็วแล้วโอ้โห หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนครับหนีก่อนหนีก่อน เราก็ขึ้นมาแล้วโอ้ย ตัวนี้มันเอาตลอด ตัวนี้เอาตลอดเลย โอ้ย ไปก่อน เฮ้ยตีหน่อยตีหน่อย เดี๋ยวเก็บรถไฟ ไม่ได้การละ ก่อนหน้านี้ผมก็เจอบ้านแต่ผมลืมแวะอุ้ยตรงนู้นให้แวะด้วยเดี๋ยวไปแวะ ตอนนี้ผมต้องน่าจะเข้ามาหลบใน โอ้ยมี iron nugget อยู่ สุดยอด ผมจะไปแวะตรงนู้นแล้วกันโอ้ย เข้ามาสักทีนะ เอารถไฟมา โอ้ย โอ้โห Dead rail เป๊ะ ขาดอย่างเดียวไม่มีปืน จังเลย แต่ถ้าเป็นตัวนะ โดนไปสักที เป็นตั้งอยู่ คือผมไม่มีอาหารกิน โอ้มีแครอทอันเดียว ต้องรีบวิ่งแล้ว เราเท้านะคะ ซอมบี้ก่อน โอเค ค่อยบุกไป ตรงนี้ง่ายหน่อย อุ๊ยโอ้โห ไอ้พวกนี้มันเป็นป้อมสังเกตการณ์โอ้โห โอ้โห เราต้องยกประตูใช่ไหมทุกคน มา เก็บทีละตัว มา ไอชื่อทีมอะไรไม่ได้ อุ๊ย ธนูนี่ก็จะฆ่าเราเยอะ มีผมตัวเดียว โอ้โห บ้าหรือเปล่าเนี่ย Netherite อ่ะ โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันมา Netherite เลยเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรล่ะ แค่เพชร แย่อยู่แล้ว แต่ถ้าพี่ดอกของผมก็จะไม่ว่าหรอก อุ๊ย เป็น skeleton อีก มาเลยพี่มา อันนี้ด้วย โอ้ย Netherite เรียบร้อย นี่โอ้โหมันยิง โอ้โห ไว้นี่ดาบทองโอเค อันนี้ ตัวเหรอ ตัวเหรอ อันนี้ของ Netherite เลยดีกว่า โอ้ เปลี่ยนเกาะก่อนฮะ ได้เกาะฟรี กับดาบแบบโอ้โห โอเคโอเค ตอนนี้ผมตายเป็นน่าจะโตแล้ว อันนี้มีซอมบี้อีกปะโอ้โห มีตัวที่ไม่ชอบ อยู่ สวัสดีพี่เด็ก มา เรียบร้อย อันนี้น่าจะต้องใช้ pickaxe ขุด โอเค โอเค โอ้ ของดีนี่ว่า มีโล่ด้วยเดี๋ยวเอาพวกนี้ไปก่อน ของเยอะจัด เยอะเกินอันเนี้ย เคลียร์ของก่อน มีหน้าไม้เหรอ เอาวันเดียวพอ เฮ้ย เราก็ใช้เป็นกระสุนจัดการในพวก skeleton ได้ มีธงมีถ่านด้วย เอาวันเดียวหน้าไม้ มีท็อต มี TNT แล้วก็ถ่านอีก แล้วก็กล้องส่องทางไกลหมดละ แล้วก็เก็บชุดเกราะ เก็บดาบ เก็บนู่นเก็บนี่ โอเคฮะ มันก็จะเหมือนปืนใช่ไหมโอเค มาดิ อุ๊ย ยิงไม่เข้าเป็นไงล่ะ สวย จัดการพวกมันหนึ่ง โอเค สวยๆ เก็บเรียบร้อย ตีชาร์จกระสุน ก่อนหน้านี้ผมได้โกนักเก็ตมาไม่รู้ทำอะไรได้นะฮะ แต่ตอนนี้เราต้องออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ผมลืมเลยมันมีแร่ให้ขุดอยู่ด้วย อุ้ย emerald เหรอ ไอ้หินขุดไม่ได้อะ มันก็เอาไปแค่หินแล้วกันเราได้บล็อกแล้วฮะ เราได้บล็อกครับ เอาไปใช้อย่างอื่นได้โอ้โหแล้วก็มี emerald 3เม็ด เอายังไงให้ได้ emerald ดีนะ ในตัวมีอะไรสำหรับขุดไหม มีโล่ มี TNT เหรอ ต้องรีบขุดรีบไปปะ ถ้ามันระเบิดใส่ล้างนี่ จบเลยนะ ไปก่อน โอเค drop โอเค ใช้ TNT ได้อยู่ เราเก็บดินไม่ได้นะ เก็บของที่จำเป็นดินไม่ได้ครับเราใช้ดินไม่ได้ อุ้ยได้เก็บมาหมดเลยนี่นะใช้ TNT คุ้มดีฮะ แต่ข้างหน้าก็มีเหมือนจะให้แวะก่อนนะฮะแต่ที่แน่ๆเราเจอ งูด้วย อะไรเนี่ย เจองูนะฮะ รถไฟนี่ก็ขับช้าช้าเดี๋ยวผมเลี้ยวดูแล้วกันว่ามันมีอะไรไหม แต่รถไฟนี่มันช้าจริงๆนะ ตอนนี้คุณเล่นคูณ2เลยก็ได้ เอ้ยคูณ2ข้างหน้าเป็นรางแดงมีอยู่มี ก็มีบล็อกให้ขุด มีไม้เอ้ยเราขุดไม้ดิ เดี๋ยวไปนอนละ มันมี TNT เฮ้ยนี่มีของเอ้ยมีทองมีหินมีอะไรหยุดเฮ้ย เฮ้ยเราเจอบล็อกถ่านเฮ้ย safe zone เหรอเย่เย่เย่ อุ้ย เจอ safe zone เหรอทุกคน เดี๋ยวขุดถ่านก่อน โอเค ขุดไปให้หมดเลยมีรางรถไฟไปด้วยเอาไปด้วย ขุดไปแค่นี้ก่อนมันเหนื่อย เอาวิ่งแล้วเอารถไฟวางอย่างนี้ก็ได้ วิ่งไปอ้าวทำไมมันไม่ ยิงแล้วล่ะ ทำไมต้องกดสวิตช์เหรอ อ๋อ coming soon โอเคงั้นไหนๆ save เตียงใช่ไหม save โอ้เลข emerald ได้ ใช้ถ่าน15เลยเหรอเนี่ย archer นี่ โอ้เป็นกระสุนปืนน้ำเอามาหน่อย ไหนๆก็ได้ของฟรีมาแล้ว ตรงนี้ผมก็แลกไปเม็ดนึงเอามาเหอะ ตอนนี้ก็ได้มา3เม็ดเหมือนเคย อยากแลกธนูอ่ะทุกคน สิ่งที่ทำได้ก็คือกระสุนฮะ ได้มาปึกนึง โอเค งั้นคลิปนี้ต้องพอเท่านี้ก่อนนะฮะเราต้องรอมันอัปเดตนะฮะสวัสดีครับ